โลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์อยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุใดอุณหภูมิของโลกจึงไม่สูงขึ้นจนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เรามาดูกันว่ากระบวนการใดบ้างที่ทำให้โลกมีอุณหภูมิพอเหมาะต่อการดำรงชีวิต รังสีจากดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นรังสีคลื่นสั้น เมื่อเข้าสู่บรรยากาศของโลก ส่วนหนึ่งจะสะท้อนกลับสู่อวกาศโดยทันที รังสีส่วนที่เหลือจะเคลื่อนที่ต่อมา และสะท้อนออกไปเมื่อตกกระทบกับเมฆ และบางส่วนจะถูกสะท้อนโดยพื้นผิวโลก ซึ่งหากพิจารณาสัดส่วนของรังสีจากดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนที่มายังบรรยากาศโลกเป็น 100% จะสะท้อนกลับออกไปโดยบรรยากาศและพื้นผิวโลกรวมเป็น 29% ขณะเดียวกัน รังสีจากดวงอาทิตย์ถูกดูดกลืนไว้โดยบรรยากาศ 23% และพื้นผิวโลก 48% หลังจากนั้นจะเกิดการถ่ายโอนพลังงาน โดยพลังงานที่พื้นผิวโลกดูดกลืนไว้ จะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปพลังงานความร้อน โดยการแผ่รังสีอินฟราเรด ซึ่งเป็นรังสีคลื่นยาวออกสู่อวกาศโดยตรง 12% นอกจากแผ่รังสีออกสู่อวกาศโดยตรงแล้ว พลังงานส่วนที่เหลือจะแผ่รังสีจากพื้นผิวโลกสู่บรรยากาศไปรวมกับพลังงานที่บรรยากาศดูดกลืนไว้ พลังงานที่ดูดกลืนไว้โดยพื้นผิวโลก นอกจากเกิดการถ่ายโอนพลังงานด้วยกระบวนการแผ่รังสีแล้ว พลังงานบางส่วนยังหมุนเวียนอยู่ภายในโลก ด้วยกระบวนการพาความร้อนที่ทำให้อากาศเกิดการยกตัวขึ้น และกระบวนการเปลี่ยนสถานะของน้ำที่ทำให้เกิดเมฆ นอกจากนี้ พลังงานความร้อนในบรรยากาศบางส่วนยังถูกดูดกลืนไว้โดยแก๊สเรือนกระจกและเมฆ จากนั้นจะแผ่รังสีบางส่วนกลับมายังพื้นผิวโลก ด้วยกระบวนการเหล่านี้ทำให้โลกมีพลังงานความร้อนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ท้ายที่สุด พลังงานที่หมุนเวียนภายในโลกเหล่านี้จะแผ่กลับสู่อวกาศ คิดเป็น 59% ของพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่มายังโลก โลกยังคงได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เข้ามาใหม่ทุกวัน และแผ่รังสีกลับสู่อวกาศอยู่ตลอดเวลา โดยพลังงานที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์คิดเป็น 100% พลังงานส่วนหนึ่งจะสะท้อนกลับทันที พลังงานส่วนที่เหลือถูกดูดกลืนไว้ที่บรรยากาศและพื้นผิวโลก และหมุนเวียนใช้อยู่ภายในโลก จากนั้นพลังงานจะถูกปล่อยกลับสู่อวกาศด้วยกระบวนการต่างๆ ซึ่งรวมแล้วเป็นปริมาณ 100% เท่ากัน จึงเกิดเป็นสมดุลพลังงานของโลก และทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกคงที่เป็นระยะเวลานาน อย่างไรก็ตาม สมดุลพลังงานของโลกและอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากการรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ และการปลดปล่อยพลังงานกลับสู่อวกาศเปลี่ยนแปลงไป